แม่ครัวหัวไข่แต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 ่แม่ครัวหัวไข่
โอ๊ย
ลงห้างแล้วหิวเข่าครับ เมนูอย่างนี้จ้าคุณเล่แท้
อ่าเขาเรียกว่าไข่ขยี้ อันนี้กินกับแจ่วบองนี่คือรสนะแบบเนี้ย
ไฟมันแห้งหมด
จริงๆอ่ะไม่ชอบให้แห้งแค่นี้พอได้ไหม
อันนี้ทำแม่ให้ใครคะ
กินเองค่ะ
เอาเหรอ
ผู้ชายกินอะไรก็ได้
เอาวางสั้น
ผู้ชายได้แล้ว
ผู้ชายมีข้าวกินแล้ว
ไข่ขยี้ แล้วเราก็จะกินก้นกระทะมันอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันอร่อยนะแม่
เอาอะไรคะ
พี่กุ้งเอาเอาอุ่น อุ่นเอาอุ่นนี่เลย
เอาแบบนี้เหรอ
เอาลงอุ่นในกระทะเลย
นี่ต้อง
ไม่ไม่ต้องล้างมันเป็นไข่ไม่เป็นไร
เพราะมันปิด
ไม่ต้องปิดเอาลงอุ่นเลย
มันเขาเรียกว่าไข่ขยี้ ไส้แก้วบองแสบ
แซ่บบอก
เพราะมันปิด
ไม่ต้องปิดเอาลงอุ่นเลย
มันเขาเรียกว่าไข่ขยี้ ไส้แก้วบองแสบ
แซ่บบอก